กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาพบกันรายการนะ รายการอะไรวะ เออนั่นแหละ
รายการวิวเทพแอ่งอ่างแปบนะ วิวเทพแอ่งอ่างแปบ เรากำลังจะเดิน
โอ้ยโอ้ย
เข้าไปในป่า
นะ
ใส่เสื้อแบนกับมีคนชื่อว่าวิว
งั้นแน่แหละ
วันนี้เขาจะไป
เราเราจะพาไปชมหน้าแต่ละคนนะนี่ครับท่านผู้ชม
ขอถ่ายด้วย
นี่คือถ่ายกันรายการถ่ายวิดีโอ YouTube เราจะตัดฉาก เราก็มาอยู่ที่เดิมแล้ว
ลิง ลิง
เหนื่อยไหมเนี่ย
เลยนะกดออกเฉย
ท่านผู้ชมเห็นอะไรบนนั้นไหมไอ้แดงๆเนี่ย ตอนนั้นถ้ากูขยายไม่ได้ทำไงดีวะ
กูสามารถ
นี่คือห้องนักเรียนนะที่เขาบอกว่าเรียนวันเสาร์เรียนเต็มวันเรียนเต็มวันโคตรท่านผู้ชมนะ
เกิ่งวันเกิ่งวันเกิ่งวัน
เรียนเต็มวันโคตรนะท่านผู้ชมนะเอาโทรศัพท์มากันทุกคนเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็โทรศัพท์นี่ก็โทรศัพท์นี่ก็โทรศัพท์เนี่ยนี่ก็โทรศัพท์นี่ก็โทรศัพท์ เนี่ย เอามาเกือบทุกคนและเกือบทั้งห้องเลยที่เอาโทรศัพท์มา
ที่อย่างมันก็เป็นบอกเข้าหา
เขามีแต่พุช เขามีแต่พัช
เออแม่ปุ๋ยเอาไว้ไว้เพื่อนหน่อย
ยันเดซา แท้ที่เป็นยา
ก็บอกหูเหรอครับ
เราพามาชมแค่นี้แหละโอเคนะบ๊ายบาย